สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการคัดเลือกเกษตรกรดีเด่น ด้านการประมงค่ะ ดิฉันชื่อนางคำผัดศรีนวลแสง อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดสอง หมู่ที่สี่ บ้านโนนศิลา ตำบลท่าสวรรค์ อำเภอนาด้วง จังหวัดเลยค่ะ ตั้งแต่ก่อนแต่กี้ก็แม่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามประสาธรรมชาตินี่ก็บ่ได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาบ่ได้เฮ็ดหยังไปหาบหน่อไม้อยู่ป่าพู้นอยู่ภูหาบหน่อไม้ขายกิโลละสองบาทข้าวก็บ่มีกินบ่ได้เฮ็ดบ่มีนาซะนี่นาก็เป็นเป็นป่าเป็นร่องแรกๆก็ได้พ่อมาแม่ก็ไปขายลอตเตอรี่เนาะไปขายลอตเตอรี่อยู่ลพบุรีสิบห้าปีได้เงินละบาทใดก็ได้เฮ็ดละห้าพัน หกพัน เจ็ดพันพ่อก็เป็นผู้จ้างรถมาดูดจ้างรถแมคโครรถตักรถไถมาดูดมาดันนาเฮ็ดนาดันนาได้มางวดใดก็ไปดันนาเฮ็ดนาบุกมางสร้างปลามาจนนั้นเป็นจนป่านนี้แต่ก่อนบ่มีไร่มีนาบ่มีสระหยังบัดนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเวลาเราอยากกินปูกินปลาเราก็ไปหากินนำห้วยนำไร่นานำปลานำร่องนำคลองธรรมชาติก็เลยคิดว่าเราขุดสระเลี้ยงปลากินเองเป็นหยังเพื่อเพิ่มรายได้ให้ลดค่าใช้จ่ายเราลงเราอีได้มีปูมีปลากินแซ่บเราก็เลยเอาปลามาปล่อยอีกบัดนี้หลังจากได้กินเราก็เลยได้จำหน่ายได้ขายก็คือว่าได้ขายดีเขาว่าปลาเราก็กินแซ่บแบบว่ามันเป็นปลาบ่อธรรมชาติบ่อดินธรรมชาติเราบ่ได้ให้หัวอาหารให้หยังแบบแบบมันๆที่เขาเลี้ยงขุนเลี้ยงหยังนะค่ะเราเลี้ยงธรรมชาติมีผักมีหญ้าหยังเราก็โยนให้กินเราปลูกผักปลูกหญ้านำขอบบ่อขอบสระนี่นะคะแล้วส่วนมากเขาก็เวลาเขาก็เฮ็ดข้าวเนาะเขาเฮ็ดข้าวเฮ็ดนานำเวลาช่วงหน้าแล้งมาเขาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเขาก็เอาเฟียงเอาหยังมาเฮ็ดแทนบิดให้มันนะคะเฮ็ดแทนบิดหย่อนลงสระห้อยไว้ห้อยไว้หมักไว้เวลามันมันเปื่อยปลามันได้ไม่แหบกินทีละเล็กทีละน้อยนะคะมันก็ประหยัดค่าหัวอาหารเราอีกอันนึงเขาก็บ่ได้ซื้อหัวอาหารหลายผลผลิตรายได้ที่เราได้จากการเลี้ยงปลาเลี้ยงกบแต่ละปีนะคะก็เลี้ยงปลานิลนี้กับปลาตะเพียนนะคะพันกิโลพันกิโลแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงกบในบ่อดินนี่ก็สามร้อยกิโลค่ะต่อปีนะรายได้รวมเราทั้งเลี้ยงปลานิลเลี้ยงปลาตะเพียนแล้วก็เลี้ยงกบนี่ก็รายได้ก็ปีนึงก็ได้ประมาณแสนหนึ่งหมื่นบาทจ้ะปลามันนี่ก็ขั้นแรกที่เราได้ไปขายไปหยังเนาะเขาก็เห็นเราได้ผลผลิต การตอบแทนจากผลผลิตที่เราเลี้ยงมาเห็นว่าเขาเห็นว่าเราได้ดี เขาก็มาศึกษามาเบิ่งว่าเลี้ยงจั่งใดมันก็ได้ผลผลิตดีเฮ็ดจั่งใดปลามันจั่งใหญ่เร็วจั่งโตเร็วจั่งซี้น่ะ เขาก็หากันมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งตัวอย่างว่าเราเฮ็ดจั่งใดให้อาหารมันจั่งใดปลามันคือใหญ่เร็วแท้มันคือมีรสชาติแซ่บแท้มันแบบว่าเป็นเป็นปลาที่บ่บ่มีสารเคมี ถ้ามันปลากินแต่พืชมันก็บ่มันเนาะมันก็บ่มันรสชาติมันก็บ่บ่มีมันเป็นปลาจ่อยแบบว่าบ่มีรสชาตินะเอาอาหารมาเสริมพวกพืชพวกนี้ปลามันก็อีมันรสชาติมันก็อีอ้วนมีรสชาติขึ้นค่ะ ก็คือเป็นการลดต้นทุนวันนี้ชาวบ้านเขาก็มาซื้อปลาเฮามาขอซื้อปลาเฮาไปกินเบิ่งไปเฮ็ดอาหารไปเฮ็ดกับข้าวกินเบิ่งว่าปลาเฮานี่มันแซ่บเป็นปลาธรรมชาติไปซื้อปลาตลาดมาเขาว่าเขาให้หัวอาหารตลอด มันนี่มันบ่มีรสชาติมันมีแต่มันอย่างเดียวแล้วมันบ่บ่มีรสชาติบ่แซ่บมันเป็นมันมันจืดๆจังได๋เนี่ยแล้วของเฮานี่มันปลามันมันแซ่บครบรสมันแซ่บครบรสมาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดปิ้งย่างหยังให้มันก็แซ่บวันนี้เขาก็เลยบอกกันต่อๆไปว่าปลาซ่านั้นแซ่บเด้อซ่านี้ แล้วก็เขาก็ขายราคาก็เขาบ่แพงคือ คือตลาดผลผลิตในในสวนเฮาเนี่ยเนาะให้ว่ารวมเบิดในผลผลิตการเกษตรในส่วนที่ว่ารวมทั้งบ่อปลาทั้งปลาทั้งหยังเฮานี่นะในส่วนเฮานี่นะคือว่ามีคนมาขอไปกินไปทานแม่ให้ฟรีไปเบิดเลยแม่บ่ส่วนมากแม่อีบ่ได้เน้นขายบ่ได้เน้นขาย เน้นเน้นแจกแล้วก็แบ่งปันเหลือแจกเหลือแบ่งปันแม่จังขาย ก็คือประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าผลผลิตในส่วนเราแต่คนต้องการยังรวมทั้งเอาไปช่วยเหลือสังคมเอาไปวัดไปวานี่เนี่ยตลอดค่ะ ปีละจะครั้งให้แม่ปีตั้งแต่ช่วงเข้าพรรษานี่ไปอีตลอด แล้วแต่คนต้องการยามใดแม่ก็จัดให้ไปยามนั้นค่ะสารเคมีเฉพาะพวกพวกยาฆ่าหญ้าอ้อยเนี่ยเนาะที่เขาปลูกรอบๆข้างน้ำไร่น้ำนาเขาเนี่ยมันก็อีสะล่างไหลลงมาในบ่อเขามันก็เฮ็ดให้ปลาเกิดโรคเฮ็ดให้ปลาเกิดโรคเป็นจุดเป็นเป็นบาดเป็นแผลเป็นบาดเป็นแผลนะคะ ก็มีแต่ตัดเอาหญ้านะบ่ให้ยาฆ่าหญ้าบ่มอถ้าเฮาจำเป็นให้ซิยาฆ่าหญ้ามีให้อ้อยให้หยังอยู่ข้างบนนี่ก็เฮาก็เฮ็ดคูสระใหญ่ๆสูงๆไว้ กันไว้บ่ให้น้ำไหลสระลงมาบ่ป้องกันไว้บ่ให้น้ำไหลเข้าสระเฮาเลยบ่ให้น้ำไหลเข้าสระเข้าบ่อได้เพราะว่าน้ำน้ำที่อยู่ในบ่อนี่ก็ เพราะว่าเฮาใช้มันน้ำมันห้องเฮามันเป็นน้ำน้ำธรรมชาติเนาะบ่บ่เป็นน้ำฝนน้ำหยังที่ไหลลงมาน้ำฝนน้ำหยังอีบ่บ่ไหลลงเลยนี่นะแล้วก็เฮามีพลังแสงอาทิตย์เฮาก็เปิดพลังแสงอาทิตย์ใส่เพราะว่าอันนี้มันมีมีออกซิเจนเฮ็ดให้ซอยปลามันมันหายใจมันมันใหญ่เร็วปลามันขึ้นมาหายใจเพราะว่าน้ำเฮาได้เปลี่ยนได้เปลี่ยน เราได้เปลี่ยนน้ำเรื่องจัดการขยะนี่ก็เรื่องขยะมูลฝอยเนาะในในครัวเรือนเราในในส่วนเรานี้นะคะ ในบ่อนี่ก็ เราก็มีการจัดการพวก พวกเศษถุงยางพวกหยังนี้ก็ พวกเป็นเป็นพวกขวดพวกอะไร สารเคมีนะพวกเป็นขวดเขาก็แยกไว้ เขาก็แยกไว้เขาก็พวกเข้ามารับซื้อขยะเขาก็ค่ายไปเป็นขวดเป็นพลาสติกเป็นหยังนะเขาแยกแยกไว้เขาก็ค่ายไป เป็นพวกขยะเปียกที่เป็นเศษผักเศษหยังเป็นผักที่เหมือนบ่อนี่เขาก็เอามาโยนให้ปลาค่ะ เป็นขยะเปียกพวกเศษอาหารเศษหยังเขาก็เอาไว้ให้ให้เป็ดให้ไก่ค่ะเขามีการแยกขยะเอาไว้ค่ะ ที่เป็นส่วนที่เป็นถุงพลาสติกเป็นอย่างนี้เขาก็เอาใส่ไว้ตั้งหากเขาก็ไปทิ้งบ้านเพราะว่าอยู่บ้านเขา มีการจัดการขยะเพราะว่ามี มีไอโครงการของอันค่ายขยะของอบตนะคะ กลุ่มเกษตรกลุ่มประมงเขานี่มันก็ กลุ่มเกษตรกลุ่มกับกลุ่มประมงเขานี่มันกลุ่มเดียวกัน มันเป็นกลุ่มเดียวกันเพราะว่าไปเบื้องใดเขาก็ไปเบื้องเดียวกันเบิดกลุ่มเกษตรนี่มันก็อีประมาณสามสิบคนค่ะกลุ่มเกษตรอำเภอเขาที่ปลูกเฮ็ดอย่างนี้นะคะสามสิบคน มันเป็นกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ของอำเภอค่ะของเกษตรอำเภอ ประมาณสามสิบคนค่ะสามสิบคนแล้วก็กลุ่มประมงเขานี้มันอีมีอยู่ ตอนแรกมันอียี่สิบคนเนาะ วันนี้เขาก็บ่บ่ใครเลี้ยงบ่ใครสนใจมันเขาคัดออกมา ที่รวมกลุ่มกันได้แน่ๆนี่คือว่าประมาณสิบห้าคนค่ะ กลุ่มประมงของเขานะ กลุ่มของเขานี่ก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบว่าเขาก็ไปเบิ่งของกันไปเบิ่งส่วนนั้นไปเบิ่งส่วนนี้เขาเวลาไปใดเขาก็ไปนำกันแห่กันไปตลอด แล้วก็ไปเบิ่งว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าปลูกจังใดจังใดมีหยังเขาก็เขาก็แบ่งปันกัน เจ้ามีตัวนั้นนั้นงามอันนี้งามมีบักพริกบักหยังผลผลิต ที่ว่าเขาเฮ็ดมาเขาปลูกไม่ว่าเขาปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกบักพร้าวบักม่วงบักหยังนะ คือว่าเขาเขา แบ่งปันกันภายในกลุ่มแบ่งกันไปปลูกคือจังว่าเนอกล้วยยักได้กล้วยพันธุ์นั้นพันธุ์นี้ห้องเฮามีอยู่ส่วนเฮามีกล้วยพันธุ์นั้นพันธุ์นี้เพิ่นก็เข้าไปปลูกเขาก็แบ่งปันกันไปบ่ได้ซื้อบ่ได้หยัง คือว่าบักม่วงเป็นผักหวานเป็นหยังที่เฮากันไว้ต้นไว้ต้นไม้นี่เขาก็ยักได้เขาก็แบ่งปันกันไป เฮาเลี้ยงปลาแล้วเนาะก็มีก็มีความสุขอยู่ แบบนึงค่ะความสุขจะได้ดีเฮาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนไปเฮ็ดหยังมาไปกรีดยางมา ไปเฮ็ดหยังมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาเมื่อยๆนี่นะ เฮาได้มาเห็นปลาเฮาเฮามามานั่งให้อาหารปลาเนาะยามมื้อเช้ามื้อแลงมานั่งให้อาหารปลาเฮาคิดเครียดจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาแล้ว เฮาเข้ามาตรงนี้มาสะมาเห็นปลามาให้อาหารปลาเฮาก็มีความสุข เฮาอีบ่ได้คิดหยัง เฮาอีคิดตั้งแต่ เขาให้อาหารปลาเขาอีคิดอย่างเดียวโอ้ยอันนั้นเขาก็พูดไปยากเนาะเลี้ยวไปใดก็ ปลาเขาก็ไล่แล้วก็เขาก็ให้อาหารปลาเพลินๆไป หลังจากที่เขาเครียดจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาเขามาเห็นปลามาให้อาหารปลาเห็นปลาขึ้นมากินอาหารกินหยังเขาก็มีความสุขแล้ว เพราะว่าเขาคิดว่าเขาก็บ่บ่อดกินบ่อดตายเนาะ ค่ะเลี้ยงปลานี่ก็ได้รายได้แต่ละปีนี่นั่นมันก็ได้หลายอยู่ บางครั้งก็ถ้าเขาเก็บไว้ก็ เขาก็ได้ใช้หนี้ย้อนอยู่จ้ะ